วิดีโอ ให้สาวโลกเบิ่งเด้อนี้เด้อ มื้อนี้ไล่มอง กับจานพุทธ โอ้ยสกม่านสกม่านเด้อ
หายน้ำหายน้ำหายน้ำ
ไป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 สั่ง
หายเหือน้ำ
สกลายมาลาย
ดูสิ หายน้ำหายน้ำช้างหายเหือน้ำมัน ดึงมองคาดเนี่ย ดึงขึ้นไป
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องปลาน้ำข้องสดๆใหม่ๆ
ลงแล้ว
เขาก็กวมกันเนาะเขาก็ได้
น้ำยังปาด ขึ้นมาเหรอวะ
เอา เอาเอาเอาขึ้นมา
มา เอา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สัตว์ ห้องก็นัด นี่มาถึงจังหวะเหรอ
ว่า ก็ได้ แซ่บอีกแก
เฮาก็บ่น้อยนะก็หลอกไอ้ท่านเฮาก็ได้ ก็จังหวะ อย่ามัน บ่รู้พื้นหรอก ถ่ายห้องกันนั้นเลยนะ เด้อ ปากขึ้นมือเนี่ย
ไปเลย บอกก็ต้องบอก บอกก็ได้ ตีสัก
เดี๋ยวไปรถ เก็บแม่เก็บแม่บอกเขาจมมาแล้วนะ โอ้เขาเสียนอยู่นี่เราก็บริยานนะเขานะ
กอดเดือด โอ้ตายแล้ว
<laughs>
อ้าวนี่มันแก้กว่า
เห่านี้ห่างอยู่เนี่ย ห่างกระยามัน โนหุด ใหม่ๆสดๆเด้อขึ้นจากน้ำใหม่ๆ จานพุทธพามาหากินมื้อเนี่ย โอ้โหนะ คือกันเนี่ยของเฮานี้ก็ได้ อย่าไปเว้าย่องน้ำหมอเขาได้ย่องหมอเขาได้
ได้หรอตามนี่ไปเข้า
ไอ้หนึ่งก็โหกับสั่งอยู่นะ โอ้ เบิ่งเขาเนี่ยเขาดังนั้นไปเวลาดังนั้นนะ ปิดเราใจไว้ดีๆเดี๋ยวจัง โอ้แผ่วป้ายเว้ย
เอาอยู่บ่คือว่ะ
แต่มันรุดแล้ว
ตื่นบ่คือไป ไปเหรอ
ตื่น จบ